สวัสดีจ้าพ่อ <coughs> สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไปบ้านเฮานะคะ วันนี้ก็มาเก็บลูกรีสนะคะ อยู่บ้านหมู่อยู่แถวซุนดานะคะ <coughs> อยู่ซุนดา <coughs> อ่าเลยฮุสเน็ตมาอีกนะคะ นี่ให้ตีหน่อยเพิ่นตัดนะคะ นี่เพิ่นตัดโอ้เก่งมาก นี่นี่นี่อันนี้ด้วยลูกนี่ นี่
Nei, her, mamma.
นี่นี่นี่โมทาอันนี่ นี่ลูกริสนะคะ เอาไปเฮ็ดน้ำซับค่ะ นี่ นี่
Herregud, det er golden full med dette.
เฮ็ดน้ำซับจะอร่อย มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ <coughs> โอ้ยนี่ที่เราดูโมทาอันเนี่ยนี่มาเนี่ย
Mamma.
ฮะ
Se.
เออฟิงฟิงดูมาฟิงเถอะเรา
Mamma.
ดูโมทาอันลูก <coughs> อันนี้คือพุ่มมานะคะ เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งนี่มันสุกแล้วมันกินได้นะคะมูบอกว่าเก็บไปกินบ้านมาสั่นพี่น้อง นี่นะคะ นี่ยังกินได้ อร่อย นี่มันเริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ นี่กินได้เลยนี่ เด็ดมัน นี่ เห็นค่ะ อืม อร่อย อืม แต่มันแต่ <coughs> มันยังบ่สุกดีแล้วจ้ะ มันยังบ่สุกดี ถ้าสุก ถ้าสุกแบบว่ามันจะหวานๆเลยค่ะ เห็นปะ ฮะ
Kan du lukke?
อืม
Hjort her.
อืม ค่ะมื้อนี้ก็ ล่มๆจักหน่อยเด้อค่ะ <coughs> เดี๋ยวพาหมู่เจ้าเวียนหัวแล้วนะ ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวตี๋มายพามาตัดนะคะ เห็นบ่ เข้าแม่น นี่บ้านบ้านหมู่เด้อจ้ะ บ้านหมู่เขาเจ้าอันหมู่เฮ็ดอัน หมู่เฮ็ดอัน น้ำขนมจีนอยู่จ้า นี่ค่ะ โอ้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเราค่ะแม่น Så fin.
Herregud. Jeg har en hengekøye.
Ja. เออ kjempefin. อันนี้รูปมาพี่บิ๊กลูก เออ du kan sitte der. คุณพี่น้องโอ้อากาศมื้อนี้แดดนะคะมื้อนี้อากาศดีค่ะ นี่ค่ะ รอบๆบ้านหมู่นะคะ
De har malt huset framme.
เดี๋ยวเบิ่งสะระแหน่พี่น้องงามงาม
De har malt huset.
ป๊าดเจ้าเบิ่งสะระแหน่ดูน่ะ
Og se hvor fin blå fargen er.
อืม
Og se.
ฮะแล้วว่าฟีนฟ้ากัน เจ้าเบิ่งสะระแหน่ดูพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะป๊าด นางปลูกได้แบบเป็นสวนพุ่นน่ะ
Det er rik.
Ja.
ปุ่นน่ะสะระแหน่พี่น้อง ปัดโธ่
Mamma, vi kan till och med gå in här. Vi ska åpne.
เดี๋ยวทุกคนก็อินนะ
Nej, du kan.
<coughs>
In.
โอ้พี่น้องนางปลูกสะระแหน่ได้งามมากเลยค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ นานๆจะมาหาเพิ่นที่หนึ่งนะคะ <laughs> ว่าต่างคนก็ต่างยุ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นอ่า เพิ่นอ่าเฮ็ดงานเออถ้าอามลูกแล้วก็ไปซิดตรงนั้นเด้อเดี๋ยวมาม่าเดี๋ยวมาม่ารุดเดี๋ยวพอใดนี่นะคะฮะ
Okej, du ska
แล้วก็เออซิตเออเนี่ยซิตแฮ
Ja.
หนูมาซิตนี่ไหนถ้าแกนซาแดนอินนะฮะ
Ja.
<coughs> วันนี้ก็พาตีน้อยมาเปิดหูเปิดตาเปิดจมูกเปิด <laughs> สมมุติก็เปิดอยู่แล้วค่ะพี่น้องพาเขามาเล่นนะคะ
Mommy,
Ja?
I'm going inside.
Hvorfor? Ta jag ta genser opp. แล้วก็รู้ดีอีจะ sitter med telefon ไหน
Jeg kan dråpe.
Ja, ikke med telefon นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนไปค่ะ <coughs> นี่พี่น้อง นี่นะคะนี่ก็ข้างบ้านแถวบ้านแถวบ้านหมู่ค่ะอันนี้ค่ะ แถวบ้านหมู่อันนี้มันเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่ว่า <coughs> จำได้บ่ที่ว่าเอ่อเป็นยุ่นตีไม้ตีไม้บ่รู้จักซื้อมันเด้อค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันมันจะเอ่อพอใกล้ๆยุ่นแล้วเนี่ยมันสิเป็นหน่วยมันจะเป็นสีแดง เอาไปใส่เป็นแจกันดอกไม้ได้งามค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่เหี่ยวง่ายบ่แห้งง่าย งามหั้นนะงามแล้วแล้วถ้าบูติกเพิ่นเอาไปขายนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นเด้พี่น้อง อันนี้ก็คือว่า ถ้ามันเห็นถ้าตีไม้เห็นอยู่ป่าอยู่เขาสิตีไม้ก็ไปเอานำเพราะเพราะว่ามันบ่มีของผู้ใดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะโอ้แดดแล้วฮะแดดแล้วบรรยากาศก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อนี่เอาเบิ่งอีกรอบนึงแล้วเราก็สิไปเบิ่งผลไม้นะคะ ตีไม้สิเก็บผลไม้ตีน้อยเพิ่นถือกล้องให้บ่ได้ค่ะเพราะว่าหยังติมือเพิ่นสั่นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ อยู่แถวอ่าซุนดานะคะมาหาหมู่อยู่ซุนดาประมาณนี้ค่ะ ติดกับติดกับทะเลเลยนะคะ วิวสวยมากอากาศดี เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ <coughs> พอฝนตกแล้วค่ะกระแดดออก นี่ค่ะ ตีไม้ก็สิมาตัดนะคะ หาย่างกินผลไม้อ่าป๊าดเบิ่งดูแดงจึ่งครึ่งอยู่ <coughs> ไม่ใช่แฟน แฟนน้องหนิงแฟนเพื่อนนะคะ เขาจะเอาไปทำน้ำซับนะคะ ตีไม้ก็ต้องเก็บให้เพิ่นนะคะ เดี๋ยวเสียดายเพราะว่ามันเห็นไหมคะเนี่ย มันสุกแล้วนะคะ แต่ว่าก็กินกินสมได้คือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ เอาฝนตก เอาฝนยังมาตกตอนนี้โอ้พี่น้อง <laughs> มันใช่เหรอ ใช่ใช่ไหม เห็นไหมผลไม้อะ คิดว่ามันอันนี้มันยังไม่ได้สุกดีด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อร่อย อืม ในมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อร่อย อันลง มันก็สิมีนก มันสิมีนกมีหยังมากินได้ไหม บางทีมันมันเป็นสีแบบนี้มันก็ยังทันได้สุกเบิดเด้พี่น้องเด้อ เบิ่งดีๆเด้อค่ะ ถ้าบ่สุกมันสิออกเปรี้ยวๆ มันสิออกเปรี้ยวๆ เฉพาะข้อยกินข้อยก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง นางบอกเก็บไปกินบ้านว่าซั่นพี่น้อง นี่ค่ะ มันสิหน้าตาสิเป็นจั่งซี้เด้อ นี่ อืมลูกนี้สุกแล้วหวาน เบิ่งมันได้เด้อจ้ะ เห็นบ่ เพราะว่า นี่ ตามบ้าน ตามบ้านฝรั่งนี่สิมีทุกบ้านนะคะเนี่ย จะมีทุกบ้านแล้วอร่อยพร้อม นะคะ อืม โอเคค่ะทุกคน ตี๋มายก็ขอลาไปในคลิปนี้ก่อนเด้อฝนตกแล้วค่ะ รู้สึกฟ้าจะเหลืองพร้อมนะคะ เจอกันในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ